เรือเมแดงเหหัวออกจากท่าเทียบบ่ายหน้าล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาสู่กรุงเทพมหานครถึงแม้ผู้โดยสารในเที่ยวนี้จะมีไม่มากนักก็จริงอยู่แต่หลายคนก็ตะเบงเสียงคุยแข่งกับเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ ชั้นบนตอนท้ายมีพระภิกษุโดยสารมา5 รูปส่วนปกรณ์กับแรมใจยืนเกาะราวระเบียงอยู่ตอนกลางลำหญิงสาวมองทิวทัศน์สองฟากฝั่งเจ้าพระยาอย่างเพลิดเพลินเพราะแม่น้ำสายนี้กว้างและไหลเชี่ยวกรากกว่าแม่ปิงซึ่งชินตาเธอมาแต่เด็ก บางตอนมีหาดทรายขาวสะอาดทอดขนานไปกับลำน้ำอีกทั้งยังมีเรือนแพผักตบชวาลอยมาเป็นระยะ เมื่อครู่นี้ใจหายหมดเลยเธอเอ่ยออกมาเบาๆคิดว่าคุณจะทิ้งแรมไว้ปากน้ำโพซะแล้ว ปกรณ์โอบสะเอวแรมใจก่อนพูด ไอ้สองคนนั่นมันจำผมได้จะบอกคุณก็ไม่ทันใครกันคะมันชื่อพเดิมกับประชันเป็นลูกน้องพ่อเลี้ยงสุริยาที่ประจำอยู่ในเขตใต้คอยติดต่อตำรวจเวลาขนฝิ่นผ่านปากน้ำโพ แรมใจพยักหน้าถ้าอย่างนั้นเขาคงส่งข่าวไปรายงานพ่อเลี้ยงว่าพบคุณที่นี่อาจจะไม่ก็ได้เพราะมันไม่รู้เรื่องนี้สักวันก็ต้องรู้จนได้ปกรณ์ยักไหล่กว่าจะถึงวันนั้นเราก็อยู่ในกรุงเทพอย่างมีความสุขแล้วคุณแน่ใจเหรอคะชายหนุ่มกระพริบตาถี่เรื่องอะไรจะอยู่กับแรมอย่างมีความสุข <laughs> เขาหัวเราะก่อนจะเอ่ยยิ่งกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเธอยิ้มอีกหน่อยก็เบื่อแรมไม่มีวันหรอก เรือโดยสารลำนี้แล่นฝ่ากระแสน้ำล่องใต้ไปเรื่อยบางครั้งก็แวะจอดส่งคนและสินค้าตามท่าต่างๆแรมใจยืนมองดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านสองฟากฝั่งแม่น้ำด้วยความสนใจบางคนลงมาตักน้ำเอาขึ้นไปใช้บางนั่งรับลมเย็นคุยกันที่ริมตลิ่งท่ามกลางแสงแดดอ่อนตอนดวงอาทิตย์ใกล้อัสดง กระทั่งผ่านอำเภอโกรกพระอำเภอพยุหคีรีตลาดท่าน้ำอ้อยตลาดท่าฉนวนตลาดคุ้งสำเภาตามลำดับ ทุกครั้งที่เรือเทียบท่าเพื่อรับผู้คนโดยสารและสินค้าแรมใจต้องเห็นกลุ่มแม่ค้าสาวๆมาขายอาหารจำพวกข้าวราดแกงและขนมต่างๆซึ่งสภาพเช่นนี้เธอเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเพราะแม่ปิงในเชียงใหม่ไม่มีเรือเมล์แล่นรับส่งคนโดยสาร ครู่ใหญ่ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดลงทีละน้อยจนในที่สุดก็มืดสนิทตามบ้านและเรือนแพต่างเปิดไฟฟ้าสว่างไสวแรมใจทรุดตัวลงนั่งส่วนปกรณ์ยังคงยืนพิงราวระเบียงเรือเพ่งสายตาฝ่าความมืดไปข้างหน้าไม่มีใครเดาออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ในใจความล้มเหลวในการติดตามคนที่ถูกตราหน้าว่าทรยศหักหลังทำให้สุริยาแจ่มกระจ่างโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเพราะเสียเงินไปบานตะไทยลูกน้องทุกคนต่างก้มหน้ามองดูพรมในห้องรับแขกแล้วฟังคำพูดเกรี้ยวกราดของเจ้านาย กูเลี้ยงหมาซะยังดีกว่าเลี้ยงพวกมึงมีอย่างแล้ววะคนนับสิบตามเหี้ยหางแดงตัวเดียวไม่เจอไอ้สัตว์เอ้ยอินถาค่อยๆเงยหน้าขึ้นสบตา โง่ยิ่งกว่าสัตว์ พ่อเลี้ยงคำรามลั่น ให้ไอ้มงต้มซะสุก ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมึงยังจะแก้ตัวอีกเลยอินถา เล่าสือมันพูดความจริงครับ อินถาชี้แจง แต่ประกรณ์มันโกหก แถมสนับสนุน หลอกเล่าสือว่าไปเมืองตาก พวกผมเลยไปผิดทาง แล้วพวกมึงก็คาบเอามาบอกกูโดยไม่มีการไต่ตรอง ครับ อินถายอมรับ แต่ยังพอมีหนทางสืบได้ว่าไอ้ประกรณ์พาแรมใจไปซุกที่ไหน สุริยาหันขวับ มึงจะทำไง อินถากลืนน้ำลายลงคอก่อนอธิบาย แรมใจไม่เคยจากพ่อแม่ไปไกลนอกจากตอนมาเรียนในเวียงแต่เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านไปเห็นหน้ากันพ่อเลี้ยงสนใจมากขึ้น แล้วไง เธอคงอดคิดถึงพ่อแม่ไม่ไหว ใช่กูก็ว่าอย่างนั้น อินถายิ้มออกเมื่อเห็นอารมณ์เจ้านายคลายความตึงเครียดลง ผมเชื่อแน่ว่าในไม่ช้านี้แรมใจต้องเขียนจดหมายเล่าถึงสารทุกข์สุขดิบส่งมาบ้านตอนนั้นแหละครับเราจะรู้ที่อยู่ไอ้ประกรณ์ ในตาสุริยาแจ่มใสขึ้น งานชิ้นนี้เห็นไม่พ้นมึงผมยินดีทำงานแก้ตัวครับมึงเป็นชาวแม่แรมอยู่แล้วต้องเข้าไปคลุกคลีกับนายดวงและบัวคำให้ติดเพื่อจะคอยสืบดูว่าแรมใจเขียนจดหมายมาเมื่อไร เราก็รีบมาบอกพ่อเลี้ยง แถมสอดทันที เสือก สุริยาตะโกนใส่หน้า รีบมาทำเหี้ยอะไรล่ะอ้าวแล้วอย่างนั้นเจ้านายจะรู้ได้ไงฟังให้แน่ชัดก่อนสิวะแรมใจเขียนมาจากไหนค่อยมาบอกกู พ่อเลี้ยงสั่งอินถาต่อโดยไม่สนใจเสียงนกเสียงกาอย่างไอ้แถม ครับ อินถารับคำแถมแหยมออกมาอีกตามประสาคนชอบเสือก เจ้านายคิดจะเอาแรมใจใส่ตะกร้าล้างน้ำเหรอครับกูไม่พิศวาสแล้วถ้าผมเป็นพ่อเลี้ยง ไอ้แถมยังไม่ยอมหยุดพรำ ผมจะแล่เนื้อไอ้ประกรณ์เป็นชิ้นๆเมื่อจับตัวมันได้เพราะมันทำแสบเหลือเกินทรยศหักหลังตำรวจชายแดนรู้เส้นทางใหม่ของเรามีหนำซ้ำยังคว้าเอายอดดวงใจไปครองซะอีกมึงเงียบซะทีไอ้สัตว์ สุริยาตาลุกวาว เดี๋ยวกูถีบยอดหน้าเปรี้ยงเขาให้ เท่านั้นเองมือปืนชั้นดีก็หุบปากนิ่งพ่อเลี้ยงหันมาหาอินถา มึงยังเข้านอกออกในบ้านนายดวงได้โดยไม่มีใครสงสัยว่าเป็นพวกเดียวกับไอ้ที่ยิงกับตำรวจบนดอยใช่ไหมสบายมากครับ สุริยาพยักหน้าต่อ ดีแล้วงั้นคลุกคลีให้มากหน่อยแต่จำไว้จงพูดในสิ่งที่ควรพูดอย่าทำปากหมาเหมือนไอ้แถมได้ความแน่ชัดว่าไอ้ประกรณ์อยู่ไหนค่อยมาบอกกู ครับ ขณะอารมณ์ดีนั้นพ่อเลี้ยงจะเป็นคนใจกว้างต่อลูกน้องทุกคนเขาสั่งคนใช้ในบ้านให้ยกเหล้าและอาหารมากมายมากินอย่างอิ่มหนำสำราญก่อนแยกย้ายกันกลับไป ดวงและบัวคำต้องผิดหวังอย่างมากเช่นเดียวกันเมื่อรู้จักอินถาซึ่งทำถลายมาส่งข่าวว่าการติดตามประกรณ์และแรมใจนั้นล้มเหลวลงโดยสิ้นเชิงทำให้อาการป่วยของบัวคำกำเริบยิ่งขึ้นขนาดเพ้อถึงลูกสาวตนไม่ขาดปากฝ่ายผู้เป็นพ่อก็เคร่งขรึมยังไม่เคยเป็นมาก่อนจนพวกคนงานในไร่ไม่กล้าเข้าหน้าคงมีแต่เพื่อนบ้านไกลๆที่สนิทสนมเป็นพิเศษเท่านั้นมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอในจำนวนนี้ก็มีอินถาพ่วงท้ายเข้ามาด้วยคนหนึ่งจนกลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตสองผัวเมียที่จะขาดไปเสียไม่ได้อินถาประจบเอาใจเก่งชนิดกล่อมลิงหลับตกจากต้นไม้กันเลยทีเดียว ผมเห็นใจน้าทั้งสองเขาตีหน้าเศร้าได้สมกับคำพูด มีลูกสาวอยู่คนเดียวก็ต้องห่วงใยและคิดถึงเป็นธรรมดาใช่ในดวงคล้อยตามใครโดนเข้ามั่งก็ต้องรู้สึกอย่างนี้ทุกคน แรมใจทำเหมือนไม่เคารพพ่อแม่ ในดวงพุ่งสายตาไปข้างหน้าโดยไม่มีจุดหมาย นั่นน่ะสิตอนแรกฉันก็คิดอย่างนั้นแต่ระยะหลังก็เห็นใจมันเพราะไอ้เรื่องจะมีผัวน่ะควรปล่อยให้มันตัดสินใจเองพ่อแม่ได้แต่เพียงแนะนำทางที่ถูกที่ควรเท่านั้น ถ้าแรมใจกลับมาอินถาดักคอ ฉันกับบัวคำพร้อมให้อภัยและรับขมาน้าคิดถูกแล้วครับคนขี้ประจบรีบสนับสนุนทันทีไหนๆเรื่องมันก็จบไปแล้วจะดีจะชั่วยังไงมันก็ลูกเราชั่วเจ็ดทียังไม่ดีเจ็ดหนจริงไหมครับในดวงฝืนยิ้มใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ ตามธรรมดาของคนเราเมื่อคุยนานเขาก็ชักจะหมดเรื่องตัวเองก็ต้องงัดเอาเรื่องคนใกล้ชิดหรือคนคุ้นเคยกันมาพูดอินถาก็เป็นอย่างนั้นไปมาหาสู่บ้านในดวงทุกๆวันเขาก็ชักจะฟุ้งคือเอาเรื่องส่วนตัวของสุริยาแจ่มกระจ่างผู้เป็นนายมาขยายให้ฟังแรกๆก็สรรเสริญเยินยอแต่พอหนักเข้าก็เล่าถึงความไม่พอใจที่ตนมีกับคนผู้นี้หนักขึ้นไปอีกอินถาก็เผลอคายสิ่งไม่น่าพูดออกมาจนทำให้นายดวงและบัวคำรู้หลังฉากชีวิตพ่อเลี้ยงสุริยาเพิ่มมากขึ้นกว่าที่รู้กันเพียงผิวเผินเวลาผ่านพ้นไปตามการหมุนเวียนของโลกอาการป่วยบัวคำยังคงทรงอยู่หมอศรีหมื่นจึงต้องแวะมาเยี่ยมทุกๆวันและแกก็ได้ฟังคำถ่ายทอดเรื่องสุริยาแจ่มกระจ่างจากนายดวงจนเต็มสองหู อินถาเล่าว่าไล่ที่ยิงกับตำรวจบนดอยบ้านเราเมื่อไม่นานมานี้ลูกน้องพ่อเลี้ยงทั้งนั้น หมอศรีหมื่นพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเจ้าประกรณ์ก็ใช่ บัวคำรับคำด้วยเสียงแหบแห้งเป็นคนของพ่อเลี้ยงแต่หักหลังพรรคพวกโดยการนำความไปแจ้งตำรวจจริงเท็จยังไงไม่รู้นะ ในวงการฝิ่นเรื่องหักหลังเป็นของคู่กันในดวงว่าฉันเคยได้ยินมาตั้งแต่ครั้งเป็นหนุ่มมันก็ท่าจะจริง ระหว่างที่คนทั้งสามกำลังคุยกันอยู่นั้นครูแก้วคุณครูแห่งโรงเรียนประชาบาลแม่แรมผู้เพิ่งกลับมาจากประชุมที่อำเภอเดินเข้ามาในเขตบ้าน อาบัวคำครับเขาร้องเรียกอยู่ที่เชิงบันไดในดวงรีบลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนเชื้อเชิญอ้าวขึ้นมาบนเรือนก่อนสิครูไม่แล้วครับจะรีบกลับบ้านมีธุระอะไรจ๊ะบัวคำถาม ไปรษณีย์ฝากจดหมายมาให้ครับครูแก้วบอกผมจำจ่าหน้าซองได้ว่าเป็นลายมือแรมใจ ได้ยินดังนั้นบัวคำก็ลุกพรวดพราดถลันออกไปด้วยความดีใจเพราะอยากรู้ข่าวคราวลูกสาวสุดที่รักแต่เนื่องจากอาการไข้ยังไม่ลดจึงทำให้หน้ามืดตาลายพัดกลิ้งตกบันไดลงไปยังพื้นดินข้างล่างเสียงหวีดของเธอปลุกหมอสีหมื่นและนายดวงให้หายจากตกตะลึงแล้วทั้งสองก็วิ่งไปที่หัวกระไดพร้อมกันภาพที่ปรากฏต่อสายตาคือครูแก้วกำลังประคองบัวคำซึ่งมีเลือดสดๆไหลออกมาทางปากและจมูกไม่น่ารีบร้อนเลยครับ ครูแก้วบ่นนายดวงกับหมอสีหมื่นแย่งกันลงบันไดไปดูอาการคนเจ็บเป็นอะไรมากไหมหมอผู้เป็นสามีละล่ำละลักถามหมอสีหมื่นจับนั่นคลำนี่วุ่นวายอยู่ครู่หนึ่งจึงหันมาบอก ช่วยกันอุ้มขึ้นเรือนก่อนอย่าตกใจหมออยู่ทั้งคน แล้วทั้งสามก็ช่วยกันหามบัวคำขึ้นไปบนเรือนแล้วหมอศรีหมื่นก็จัดการพยาบาลครูแก้วต้องเป็นลูกมือช่วยประคบประหงมเลยไม่ได้กลับบ้านในดวงนั่งนิ่งน้ำตาซึมเพราะสงสารเมียรักคู่ทุกข์คู่ยากจับใจ ไม่สบายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหมอศรีหมื่นทำลายความเงียบขึ้นก่อนพอได้ข่าวว่าลูกเขียนจดหมายมาก็ดีใจจนซอกฝรั่งเขาว่าอย่างนั้นถูกไหมครูประโยคสุดท้ายแกถามครูแก้ว ช็อกครับไม่ใช่ซอก หมอแผนโบราณตีหน้าชอบกลไอ้ฉันมันคนเมืองจะให้พูดฝรั่งชัดๆได้ยังไงในดวงคงรู้สึกรำคาญจึงตัดบทอาการบัวคำเป็นยังไง หัวแตกนิดเดียวนอนนิ่งๆสักพักก็หายเจ็บฉันเอายาลมให้กินแล้วคงไม่หนักหนาอะไรนักหรอกนะประเดี๋ยวผมจะอ่านข้อความในจดหมายให้ฟังนะครับคงหายวันหายคืนครูแก้วออกความเห็นเอาบัวคำเป็นโรคคิดถึงลูกนะครับแล้วฝรั่งเรียกอะไรนะโรคนี้หมอศรีหมื่นซัก โรคคิดถึงบ้านเขาเรียก homesick ครับแล้วคิดถึงลูกล่ะครูแก้วอมยิ้มไม่รู้แฮะหมอเอาบะหมอกลางบ้านเกาหัวหยิกเราเดินพูดออกมาทำไม ในดวงไม่ขบขันกับท่าทางหมอศรีหมื่นเลยเพราะกำลังสงสารเมียรักอย่างสุดซึ้งอยู่กินกันมาช้านานก็เพิ่งครั้งนี้แหละที่ซูบเซียวอย่างมากมายจนแก้มทั้งสองข้างตอบตาโหลลึกลงไปในเบ้า